ก็ก่อนจะไปดู Toku Hero Profile นะครับ อยากจะช่วยโปรโมทงานให้ รุ่นน้องหน่อยนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับผมนะครับได้มีผลงานร่วมกับช่องยูกิสตูดิโอนะครับภาค Ultra Fight Off นะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ สามารถไปดูกันได้ที่ Channel ยูกิสตูดิโอนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจของ Channel นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า Channel นี้ชอบบินบ่อยนะ อันนี้ก็อันที่4แล้วใช่ไหมบินครั้งที่4แล้ว สวัสดีครับ พบกับผมนะครับแอนมิ ULTRA GAG เมก ULTRA GAG นะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Toku Hero Profile อีกแล้วนั่นเองครับ วันนี้นะครับเราไม่ได้มารีวิวตาม request ของใครนะ อันนี้คือความรู้สึกที่ผมอยากรีวิวเอง ซึ่งตัวละครที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือ Mask Rider Paradox Level 50 นั่นเองครับ ซึ่งแปลงร่างโดยพาลาดตัวร้ายประจำของซีรีส์ Mask Rider Ex-Aid นั่นเองครับ โดยประวัติเริ่มแรกนะครับไอประวัติของ Paradox Level 99 เอ้ย Paradox Level 50 เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะสั้นนิดนึง ซึ่งพาลานี่จะโผล่มาแต่ประมาณต้นๆเรื่องเลย แล้วก็จะมีบทบาทค่อนข้างมากกับ Mask Rider Ex-Aid นะครับ แล้วก็ ตัวพาลาเนี่ยจะร่วมมือกับ ดันคุโรโตะหรือก็คือ Mask Rider Genmu ในการสร้างเกม Kamen Rider Chronicle นั่นเองครับ ถึงพาลาจะคอยช่วยดันคุโรโตะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าพาลาจะอยู่ฝั่งเดียวกับคุโรโตะนะครับ เพราะจะมีบางทีที่พาลาเนี่ยไปแอบช่วยฝั่งเอมูลับๆด้วย มีอยู่ตอนหนึ่งครับที่คุโรโตะเนี่ยได้สร้าง Double Gashat นั่นเองครับ แล้วก็ให้พาลาดไปแล้วพาลาดก็เอา Double Gashat เนี่ยไปให้เอมูพอเอมูใช้เนี่ย Double Gashat ก็กลายเป็นกาแชท Mighty Brother Double X นั่นเองครับ แล้วก็ใช้แปลงร่างเป็น Mask Rider Ex-Aid Level 10 กับ Level 20 นะ ซึ่งพาลาดนะครับแปลงร่างเป็น Mask Rider Paradox ครั้งแรกในตอนที่ 15 ซึ่งตอนนั้นนะครับเรื่องของเรื่องคือ Mask Rider Snipe นะครับหรือก็คือไทกะนะครับเริ่มสงสัยว่าเนี่ย ในตัวเอมูเนี่ยมันมีเชื้อไวรัสบัคเตอร์อยู่ในร่างกาย แล้วก็คิดว่าไอเอมูเนี่ยมันติดเชื้อแล้ว จึงไปขอให้อีฮิโร่หรือก็คือ Mask Rider Brave นะครับมาช่วยเพื่อที่จะกำจัดไวรัสบัคเตอร์ออกจากร่างกายของเอมูเพราะว่ามันจะมีจุดที่เริ่มเอะใจก็คือเอมูเนี่ยมันไม่ได้ผ่าตัดเพื่อที่จะมาแปลงร่าง แต่มันสามารถแปลงร่างได้ แล้วทีนี้ครับไทกะนะครับได้ให้เอมูเนี่ยมาเอาสัมภาระของ นิโกะเป็นคนที่ ชอบอยู่กับไทกะบ่อยๆนะ แต่ถ้าว่าครับพอเอมูเนี่ยมาเอาสัมภาระนะครับไทกะกับอีฮิโร่นะครับแปลงร่างเป็นมัสไรเดอร์เบรฟกับสไนนะครับโจมตีเข้าใส่เพื่อที่จะหวังให้บัคสเตอร์ในร่างเอมูตื่นขึ้นมาครับแต่ทั้งสองไม่ได้บอกเอมูเพราะว่ากลัวว่าเอมูเนี่ยมันจะ คิดมากจนทำให้ร่างกายของตัวเองหายไป ก็เลยไม่ได้บอกครับ แต่ในตอนที่กำลังจะจัดการกับเอ็กเซอยู่นั่นเองครับ พาลาก็โผล่เข้ามาครับ ซึ่งในตอนหนึ่งนะครับคุโรโตะนะครับได้สร้างกาแชทเกียร์ดูเอลนะครับเพื่อให้พาลาใช้ในการแปลงร่างครับ หลังจากนั้นครับ พอพาลาโผล่มาครับพาลาก็เลยใช้ กาชัดเกียร์ดูเอลนะครับแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์พาราด็อกเลเวล50นะครับไล่ตบสไนกับเบรฟนะครับจนแพ้ไปนั่นเองครับซึ่งก็แค่ เลเวล5มันจะไปเอาอะไรไปสู้กับเลเวล50 คือบางทีก็ไม่เข้าใจตรรกะของตัวละครในเรื่องนี้นะเอาเวล2ไปตีเวล50เอาเวล3ไปตีกับเวล50เอาเวลนู่นนี่นั่นไปตีกับเวล99อะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันซึ่ง Mask Rider Paradox นะครับมีอยู่2ฟอร์มก็คือ Mask Rider Paradox Perfect Puzzle ก็คือเป็นร่างที่เป็นร่างสีฟ้านะครับแล้วก็จะใช้แนวเกมที่ใช้ก็จะเป็นแนวเกม puzzle ก็คือแนวเกมปริศนานะแต่ร่างนี้ผมดูไปดูมามันเหมือนนกเพนกวินที่สะพายกระเป๋าเลยน่ารักแปลกๆร่างต่อมาครับ Knockout Fighter ซึ่ง Paradox นะครับจะทำการหมุนกาแชทเกียร์ดูเอลที่เกม Knockout Fighter นะครับเพื่อเปลี่ยนร่างเป็นเกมไฟแนว fighter นะครับซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมแนว fighter ต่อยมวยกันให้อีกฝ่ายเนี่ยตายกันไปข้างและเมื่อหมุนกาแชทเกียร์ดูเอลเบต้านะครับหน้าของ Paradox นะครับจะหันเปลี่ยนจากด้านหน้าเป็นด้านหลังครับแล้วก็ตรงหน้าอกเนี่ยจะเปลี่ยนแผงหน้าอกไปแล้วก็ตรงชิ้นส่วนเกาะไหล่ของ Paradox นะครับจะกลายมาเป็นนวมให้กับ Mask Rider Paradox นั่นเองครับ ซึ่งความสามารถของแต่ละร่างครับเราดูกันดีกว่าครับโดยร่าง Perfect Puzzle นะครับจะเป็นร่างนี้นะครับจะมีความสามารถก็คือแข็งแกร่งตามระดับเลเวลคือเลเวล50ก็แข็งแกร่งนะแต่ร่างนี้นะครับมีความสามารถคือสามารถเรียกไอเทมที่มันเป็นเหรียญน่ะที่เป็นเหรียญประจำด่านมันสามารถเรียกเหรียญอะไรมาก็ได้แล้วก็สามารถเอามาใช้กับตัวเองเพื่อเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ได้นะ แล้วก็ร่าง Knockout Fighter ครับก็แค่ต่อยแรงต่อยมีไฟ <laughs> แลดูไม่มีอะไร ซึ่งท่าไม้ตายนะครับของ Perfect Puzzle ก็คือ Perfect Critical Combo นั่นเองครับส่วนรูปแบบท่าไม้ตายเนี่ยก็คือมันจะขึ้นอยู่กับไอเทมที่มันใช้ไปนั่นเองครับอีกส่วนท่าไม้ตายของ Knockout Fighter จะมีชื่อว่า Knockout Critical Smash จะเป็นการต่อยนั่นเองครับต่อยบางทีต่อยรัวคือมันจะมีท่านึงที่มันต่อยรัวแล้วมันแบบเท่มากเลยนะซึ่งก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ อย่างที่บอกว่าข้อมูลมันมีถ้าเกิดจะเอาแค่ร่างนี้มันก็มีอยู่แค่นี้แหละซึ่ง Paradox จะมีอีกร่างก็คือ Mask Rider Paradox Level 99 Perfect Knockout นั่นเองครับซึ่งจะเป็นการรวมเกม2เกมนั่นเองครับซึ่งผมจะเก็บไว้ทำอีกคลิปหนึ่งนะเพราะฉะนั้นคลิปก็มีอยู่แค่นี้แหละ <laughs> ก็ขออภัยที่คลิปมันมีน้อยนะพอดีว่าช่วงนี้มันเจ็บคอนี่คือเจ็บคอ <laughs> คืออาจจะฟังดูมันอาจจะเสียงมันดูไม่มีอะไรแต่คือตอนนี้คือมันแสบคอมากเลยนี่อมยาไป 2-3 เม็ดแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เหมือนเดิมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ทำตัวอะไรนะครับมาเม้นอยู่ข้างล่างได้เลยโอเคเม้นข้างล่าง ใครได้ top เม้นใครได้ยอดไลค์เม้นนั้นเยอะสุดผมจะทำแต่ทำเมื่อไหร่ได้คืออีกเรื่อง <laughs> สโลแกนนะก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ see you เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายเย้
เด็กฝึกหัดนั่นน่ะเป็นโรคเกมจริงๆงั้นเหรอ
อย่ามาขัดความสุขของชาวบ้านเขาสิ มาสไรเดอร์ พาราด็อกเลเวล50คอยดูเกมของฉันให้ดีๆล่ะ
มาเล่นกันเลย